สวัสดีค่ะ อยู่กับพวกเรา Goat and Bunny เมื่อลูกชายวัย 5 ขวบถูกตัดสินให้จำคุก 15 ปี ข้อหาอาชญากร แล้วพ่อจะช่วยลูกชายได้ยังไงเนี่ย วันนี้เราจะมาสปอยหนังเรื่อง Are We Done Yet? อาชญากรฟันน้ำนม ก่อนฟังอย่าลืมกดติดตามให้พวกเราด้วยนะคะ และจุดเริ่มต้นของเรื่องนี้ก็คือรัฐบาล หรือว่ารัฐบาลนั่นเองฮะตาลุงจมูกโตคนนี้เป็นนายกรัฐมนตรีของประเทศอียิปต์พี่แกกำลังด่าตาริกหลานชายที่เป็นเลขาว่าทำงานไม่ได้เรื่อง ปล่อยให้คนด่ารัฐบาลกันทั้งเมือง ยิ่งในโลกโซเชียลเนี่ยยิ่งหนักแถมมีคนฆ่าตัวตายพะผมขอโทษครับลุง อย่ามาเรียกฉันว่าลุงนะไอ้โง่ นี่ที่ทำงานไม่ใช่ที่บ้าน ด่าเสร็จนายกก็เดินมาเรียกแท็กซี่ ไปไหนดีครับ ไปไหนก็ได้ อ้าว แล้วคุณจะไปไหนล่ะครับ นี่มันไม่ใช่รถเมล์นั่นไปในเมืองละกัน นี่ลูกนายเหรอ ใช่ครับ เขาชื่ออาลี ผมเพิ่งไปรับมาจากโรงเรียน โอ้เหรอ อยู่โรงเรียนมีความสุขไหมล่ะ ไม่ จะมีได้ไงในชั้นเรียนมีนักเรียนตั้ง80 คน ก็ย้ายไปเรียนที่อื่นสิ ย้ายแล้ว โรงเรียนเก่ามี100 คนอ๋อโหนายกนางเงียบกริบเป็นนายกแต่ไม่เคยรับรู้ปัญหาของคนจน พี่แท็กซี่คนนี้นะชื่อว่าอัสซัน เป็นคุณพ่อเลี้ยงเดี่ยวที่อาศัยอยู่ในบ้านเก่าๆกับอาลีลูกชายวัย5 ขวบ และพ่อแม่ที่แก่ชรา พอรู้ว่าลูกลำบากเลยอยากจะช่วยขับแท็กซี่ แต่แค่ถือหนังสือพิมพ์นะยังมือสั่นเป็นเจ้าเข้า จะเอาแรงที่ไหนไปขับรถ พี่ฮัสซันบอกกับพ่อ ส่วนแม่นะก็ขยันขยอให้ลูกชายหาเมียใหม่สักที แต่พี่ซันไม่เอา แค่อยู่กับลูกชายตัวน้อยพี่แกก็มีความสุข แต่แล้ววันหนึ่งเหตุการณ์ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้น ขณะที่อาลีกำลังเล่นซ่อนหากับปู่ จู่ๆก็มีตำรวจบุกมาที่บ้าน ต้องการอะไรครับ เรามาจับตัวอารีอัสซันอารี เขาถูกตัดสินคดีให้จำคุก 15 ปี เดี๋ยวเข้าใจผิดหรือเปล่าครับ อาลียังเด็กอยู่เลย ปู่พยายามบอกกับตำรวจ แต่ตำรวจก็ยังยืนยันที่จะจับตัวอาลีไป เพราะพวกเขาอยากจบคดีนี้และปัดความรับผิดชอบไปให้คนอื่น ด้านพี่อาซันที่แวะซื้อจักรยานให้ลูกชายเสร็จกลับมาถึงบ้านเนี่ยก็แทบช็อกเมื่อรู้ว่าลูกชายถูกจับติดคุก 15 ปี จะบ้าไปแล้วข้อหาอะไร เขาแค่เลิกใช้ผ้าอ้อมเมื่อ 2 ปีก่อนเอง พี่อาซันรีบมาหาลูกชายที่โรงพัก แต่อาลีไม่อยู่ที่นี่ พี่ตำรวจเลยถามว่าเขาโดนคดีอะไรทำการประท้วงในที่สาธารณะ ท้าทายอำนาจพกอาวุธที่ไม่มีใบอนุญาตโดนโทษ 15 ปี โอ้โหยคนที่โดนแบบนั้นนะต้องไปอยู่ที่กรมสอบสวนก่อนติดคุกนู่น ตรวจสอบก่อนติดคุกเหรอเขาเพิ่ง5 ขวบเองนะครับ พอบอกว่า5 ขวบคุณตำรวจก็ถึงกับงง เจทนายแปลกหน้าแถวนั้นที่ได้ยินเรื่องราวก็เข้ามาสอบถามพี่ฮัสซันและอาสาช่วยตามหาอาลี แต่พอมาถึงกรมตรวจสอบพี่ตำรวจก็บอกว่าไม่มีใครอยู่ เขาโดนตัดสินโทษขั้นสุดท้าย ตอนนี้คงอยู่ที่กรมขนย้ายอะไรล่ะครับเนี่ย ไปมา2ที่ยังไม่เจอลูกชาย แต่พี่ฮัสซันก็ไม่ยอมแพ้ พี่แกรีบขับรถออกไปตามหาลูกชายต่อ ส่วนเจทนายก็ช่วยโทรหานักข่าวให้ ตอนนี้โลกโซเชียลเริ่มพากันติดแฮชแท็กอาลีอยู่ไหนเพื่อช่วยตามหาเด็กน้อยแล้ว ตัดมาในด้านของนายกรัฐมนตรีกับพี่ตาริกที่เห็นแฮชแท็กอาลีอยู่ที่ไหนกำลังโด่งดังในโลกโซเชียลก็พากันเครียด เพราะนี่เป็นปัญหาระดับชาติที่รัฐบาลทำผิดพลาดจับเด็ก5 ขวบเข้าคุกที่กรมขนย้าย พวกตำรวจกำลังถกเถียงกันเรื่องอาลี หัวหน้าเนี่ยไม่พอใจที่พี่ตำรวจ2คนนี้จับตัวเด็กมา เขาแค่5 ขวบจะเป็นคนร้ายได้ยังไง พวกนายจับเด็กมาทำไม เราทำเพราะเราเชื่อว่าครอบครัวเขากำลังซ่อนตัวอาชญากรไว้ ปลอดภัยไว้ก่อนดีกว่านะครับ มาถึงขั้นนี้เนี่ยหัวหน้าใหญ่ก็ทำอะไรไม่ได้ นอกจากตามน้ำไป พี่แกสั่งให้ลูกน้องพาอาลีไปกินขนมก่อนจะส่งไปเรือนจำด้านพี่ฮัสซันที่ขับรถมาถึงกรมขนย้ายก็คลาดกันกับลูกชายเพียงเสี้ยวนาที แม้แต่หน้าลูกก็ยังไม่ทันได้เห็น พี่ฮัสซันกลับมานั่งร้องไห้ที่บ้าน ส่วนเจ๊ทนายก็พยายามหาทางช่วย เจ๊บอกกับพี่ฮัสซันว่าถ้านักโทษมีญาติติดคุกด้วย พวกเขาสามารถเข้าไปอยู่ด้วยกันได้ พี่ฮัสซันก็จัดเลยฮะ พี่แกวางแผนให้เจ๊ทนายแจ้งความจับข้อหาปล้นเงิน 1,000 ปอนด์โดยใช้คัตเตอร์เป็นอาวุธ ไอตอนแรกตำรวจก็จะให้ไกล่เกลี่ยกัน แต่พี่ฮัสซันไม่ยอม ผมอยากติดคุก ถ้าคุณไม่จับผมผมจะขโมยมือถือคุณ สุดท้ายพี่ตำรวจก็ยอมฮะ ที่เรือนจำขณะที่พัสดีกำลังตรวจนักโทษใหม่อยู่นั้น ก็เห็นอะไรแวบๆเลยเดินกลับมาดู เจ้าหนูนี่ลูกใครวะลูกนายเหรอหน้าเหมือนแม่ดีนะ พัสดีหันไปถามลูกน้อง แต่ไม่ใช่ครับ เขาเป็นปัญหาที่ถูกส่งมาให้เราจากกรมคนย้าย เขาเป็นนักโทษที่ถูกตัดสินจำคุก 15 ปี คุณเพิ่งเซ็นรับเขาเข้ามาที่เรือนจำอุ้ยตาย แค่ดูชื่อใครจะรู้ว่าเด็กว่าแต่หนูไปทำอะไรมาถึงติดคุก ไม่อยู่ผมเล่นซ่อนแอบอยู่เขาก็พาผมมากรรมของเวรพัสดีสงสารอาลีเลยพามานั่งเล่นในห้องทำงาน พี่แกอยากจะหาทางช่วยเด็กน้อย เพราะนี่มันเรื่องผิดพลาดเห็นขณะที่พัสดีกำลังนั่งมองเด็กน้อยที่ไม่รู้อีโหน่อีเหน่อยู่นั้นพี่ฮัสซันก็เข้ามา พี่แกวิ่งมากอดลูกชายด้วยความคิดถึง อาลีเป็นไงบ้าง มีใครทำร้ายลูกไหม ผมเล่นซ่อนแอบอยู่ พวกเขาก็พาผมมา ที่นี่ที่ไหน โถลูกเรายังเล่นซ่อนแอบกันอยู่ แต่เกมเปลี่ยนไปเมื่อตำรวจมาแต่ไม่เป็นไรนะพ่ออยู่นี่แล้ว หลังจากที่เจอกันเรียบร้อยพัสดีก็ให้ลูกน้องพาสองพ่อลูกมาฝากของเปลี่ยนเสื้อผ้าและเข้าห้องขัง แต่ละคนเนี่ยแม่งน่ากลัวจัดๆพี่ฮัสซันโดนล้อมด้วยนักโทษ ว่าไงเด็กนี่ควรอยู่ใกล้ปูนไหมอย่าจับลูกผมขอร้องผมไม่อยากให้ลูกกลัว นี่เป็นครั้งแรกที่เขาได้เจออาชญากรแก๊งนักโทษพากันยื่นหน้ามาหาพี่ฮัสซัน ขอโทษครับ ผมหมายถึงคนที่น่านับถือแล้วไป แล้วเด็กนี่ติดคุกข้อหาอะไรไม่ส่งการบ้านเหรอ <laughs> พี่อ้วนหัวหน้าห้องขังมีแซวแล้วกว่าพี่ฮัสซันจะได้ไปนั่งพักผ่อนก็โดนต่อยไปหลายทีด้านพัสดีก็ถามลูกน้องว่าพาพี่ฮัสซันกับเจ้าหนูอาลีไปห้องขังที่ดีๆหรือเปล่า ห้องที่เงียบสงบที่สุดเลยครับป่านนี้คงหลับไปแล้ว ตัดภาพมาที่สองพ่อลูกนั่งน้ำตาคลออยู่ที่พื้นและตั้งแต่วันนั้นชีวิตทั้งคู่ก็เปลี่ยนไปไม่เคยมีวันไหนได้ใช้ชีวิตปกติ อย่างตอนพาลูกชายมาต่อแถวเข้าห้องน้ำก็โดนแซงคิว ตอนนั่งอยู่ในห้องดีๆพวกกตีกันเฉย ทั้งหมัดทั้งขวดฟาดใส่กันไม่ยั้งจนพี่ฮัสซันไม่รู้จะพาลูกหนีไปตรงไหนดี พี่แกตะโกนแหกปากขอให้ผู้คุมช่วย เราจะตายกันแล้วช่วยด้วยพัสดีเรียกนักโทษมาสอบสวนก่อนจะขอคุยกับพี่อ้วนหัวหน้าห้องขังเป็นการส่วนตัว ซึ่งไม่รู้คุยอะไร แต่พอเช้าวันต่อมาพี่อ้วนก็มีท่าทีเปลี่ยนไป แม่งเดินมาหาพี่ฮัสซันกับเจ้าหนูอาลีที่เตียง พร้อมกับสั่งให้ลูกน้องทำอาหารเช้าให้ ไม่ว่าจะชีสจะไข่จะผักมีครบห้องขัง VIP ชัดๆและไม่ว่าพี่ฮัสซันกับอาลีจะเดินไปไหนก็มีแต่คนรู้จักขนาดคนตาบอดยังรู้ตาลุงติดคุกข้อหาปลอมแปลงพาสปอร์ตกับวีซ่าทั้งๆที่ตาบอดในระหว่างที่พี่ฮัสซันนั่งงงเรื่องตาลุงพี่อ้วนหัวหน้าห้องขังก็เอากาแฟกับมิลเชคมาเสิร์ฟให้พี่แกกับลูกถึงที่แม่งบริการทุกระดับประทับใจ ตอนสายๆเจ๊ทนายก็แวะมาบอกพี่ฮัสซันว่านัดไต่สวนคดีให้อาลีได้แล้วมันจะจบภายใน1 อาทิตย์เด็กน้อยจะเป็นอิสระพี่ฮัสซันก็รอคอยด้วยความหวังพี่แกกับลูกชายพยายามใช้ชีวิตให้มีความสุขแต่ดูเหมือนว่าทุกอย่างจะไม่ได้ง่ายอย่างที่คิดเมื่อเกิดอุบัติเหตุรถไฟชนกันทำให้มีผู้เสียชีวิตมากมายรัฐบาลได้รับผลกระทบเต็มๆไหนจะคดีของอาลีอีกนี่เลยทำให้นายกรัฐมนตรีโดนเบื้องบนด่ายับแถมยังโดนขู่ไล่ออกทำให้จัดการเรื่องต่างๆให้เรียบร้อยนายกเลยเรียกพี่ตาริกมานั่งก่อนสิไอ้โง่ตอนนี้เราโดนโจมตีหนักหลายคดีฉะนั้นห้ามให้ฮัสซันกับอาลีไปขึ้นศาลปล่อยให้เขาอยู่กับเรานานอีกหน่อยจนกว่าจะหาทางแก้ได้เมื่อความฝันพังทลายพี่ฮัสซันก็นั่งเศร้าพี่แกเป็นห่วงพ่อแม่ที่อยู่ที่บ้านเป็นห่วงลูกชายที่กำลังจะหมดอนาคตเพราะไม่ได้เรียนหนังสือพี่อ้วนหัวหน้าห้องขังเลยพาพี่แว่นเพื่อนนักโทษห้องข้างๆมาแนะนำให้รู้จักเขาเคยเป็นครูแต่ติดคุกเพราะขายเฉลยข้อสอบฉันจะให้เขาช่วยสอนหนังสือให้อาลีวันละ2 ชั่วโมงเขาสอบผ่านแน่นอนแน่ใจนะว่าเขาเป็นครูดูเหมือนพยาบาลมากกว่าณจุดนี้คุณพี่ยังเหลืออีกเหรอด้านเจทนายที่รู้ว่าพี่ฮัสซันกับอาลีไม่ได้มาขึ้นศาลก็ไม่ลดละในการหาทางช่วยสองพ่อลูกเจคิดแผนเรียกความเห็นใจจากประชาชนโดยการให้พี่ฮัสซันขออนุญาตพัสดีพาลูกชายออกไปสอบอนุบาลพัสดีก็อนุญาตพอมาถึงโรงเรียนเนี่ยแก๊งนักข่าวก็มารุมถ่ายรูปทันทีทุกอย่างเป็นไปตามแผนแต่การสอบของอาลีดูจะไม่ได้เรื่องเพราะเด็กน้อยเขียนคำตอบผิดจากเสื้อคลุมเป็นคุกจากหน้าต่างเป็นกรงทำเอาพี่ฮัสซันเครียดไอแวนสอนลูกกูยังไงขนาดครูอนุบาลยังงงและแล้วข่าวของอาลีก็กลับมาปะทุอีกครั้งจนนายกเป็นเครียดหลายวันต่อมาพี่ฮัสซันกับเพื่อนๆในคุกช่วยกันจัดงานวันเกิดให้อาลีพัสดีก็มาร่วมด้วยพี่แกสั่งให้ลูกน้องไปซื้อเค้กและของทุกอย่างที่พี่ฮัสซันกับอาลีอยากได้และหลังจากนั้นไม่นานอาลีก็ได้ขึ้นศาลและถูกปล่อยตัวในที่สุดเด็กน้อยไม่มีความผิดใดๆเจทนายเลยพาสองพ่อลูกไปออกรายการทีวีเพื่อให้ประชาชนได้รับรู้เรื่องนี้มากขึ้นและเรียกร้องให้รัฐบาลออกมารับผิดชอบซึ่งนี่ก็ทำให้นายกโดนเบื้องบนด่าที่ไปจับเด็ก5 ขวบมาเป็นคนร้ายนายกเลยโกหกเบื้องบนว่าจับตัวเด็กเพราะสงสัยว่าพ่อของเขาเป็นคนร้ายแล้วพี่แกก็สั่งให้ลูกน้องไปพาตัวพี่ฮัสซันมาจากนั้นก็หว่านล้อมให้พี่ฮัสซันยอมรับสารภาพว่าเป็นคนร้ายตัวจริงและกับการที่นายกจะส่งเสียเลี้ยงดูอาลีจนจบสร้างบ้านให้ใหม่ดูแลพ่อแม่พี่ฮัสซันอย่างดีพี่ฮัสซันเราก็คิดหนักเลยฮะ จู่ๆก็จะให้ยอมรับว่าเป็นคนร้ายทำไมผมต้องสารภาพความผิดที่ร้ายแรงขนาดนั้นติดคุกตั้ง15 ปีไม่เราจะเตรียมกับผู้พิพากษาติดเต็มที่ก็แค่ 2-3 ปีแต่เราจะวางแผนให้คุณป่วยอยู่ในโรงพยาบาลอย่างมีเกียรติประมาณ 6-7 เดือนคุณก็จะถูกปล่อยตัวโดยเหตุผลทางการแพทย์แต่ถ้าคุณไม่เอาด้วยผมก็จะใส่ความคุณ พี่ฮัสซันจะเลือกอะไรได้ละฮะนอกจากยอมตกลงแต่มันดันไม่เป็นอย่างที่คิดเมื่อพี่แกยอมรับสารภาพศาลก็ตัดสินให้จำคุก15 ปีพี่ฮัสซันนี่แทบร้องพี่ตาริกเองก็ตกใจรีบโทรบอกนายกแต่นายกแม่งไม่ช่วยและในตอนที่กำลังขนย้ายนักโทษกลับเรือนจำก็เกิดเหตุชุลมุนมีแก๊งคนร้ายบุกมาชิงตัวนักโทษพี่ฮัสซันแม่งก็ลงมาด้วยตาลุงคนนี้เป็นเจ้าพ่อมาเฟียติดคุก5 ปีข้อหาสังหารหมู่โอ้โหสังหารหมู่ติดคุก5 ปีเองนี่แต่คุณติดคุก15 ปีจะไม่ทิ้งระเบิดใส่ศาลเลยเหรอฉันไม่ติดคุกหรอกเพราะฉันจะหนีตาลุงมาเฟียทำพาสปอร์ตกับวีซ่าปลอมเตรียมหนีเรียบร้อยนายดูเป็นคนดีฉันจะช่วยนายเองฉันจะส่งนายไปหาเพื่อนที่ทำพาสปอร์ตกับวีซ่าปลอมนายจะได้หนีไปต่างประเทศแล้วลุงมาเฟียก็เอาชุดใหม่ให้พี่ฮัสซันพร้อมกับเงิน 1,000 ปอนด์พี่ฮัสซันเราก็เดินไปเรื่อยๆจนมาเจอร้านขายของพี่แกขอยืมมือถือเจ้าของร้านโทรนัดให้เจ๊ทนายพาลูกชายมาพบพี่แกบอกกับเจ๊ว่าจะพาลูกหนีไปอยู่ต่างประเทศเพราะนี่เป็นทางรอดทางเดียวที่มีตัดมาที่ฝั่งของพี่ตารีก็มาบอกนายกเรื่องที่พี่ฮัสซันหายตัวไปเขากลายเป็นนักโทษหลบหนีอาจจะโดนประหารได้คุณก็รู้ว่าเขาไม่ผิดอะไรไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้ไม่ฟังช่างมันสิไม่เกี่ยวกับเราอีกแล้วเราไม่เคยพบหรือเจอฮัสซันพี่ตาริกเนี่ยถึงกับอึ้งเลยฮะลุงแมงชัวสุดเช้าวันรุ่งขึ้นพี่ฮัสซันก็มาหาคนทำพาสปอร์ตปลอมซึ่งก็คือตาลุงตาบอดที่เจอในคุกแต่ลุงไม่ได้บอดจริงแมงโมกูนี่วาและยังไม่ทันจะได้ทำพาสปอร์ตตำรวจก็ดันบุกมาจับลุงที่บ้านสุดท้ายก็ต้องพากันหนีทำพาสปอร์ตไม่ได้แล้วฉันจะส่งนายไปหาเพื่อนที่ขับเรือแทนนายลักลอบหนีไปกับเขาได้พี่ฮัสซันก็มาฮะพี่นวดถามพี่แกว่ามือสะอาดหรือหนีคดีแล้วมันต่างกันตรงไหนแสดงว่าหนีคดีมาถ้าหนีคดีผมก็จะพาคุณหนีให้เร็วที่สุดก่อนที่พวกตำรวจจะมาตามจับแน่นอนว่าค่าธรรมเนียมมันต่างกันเร็วๆนี้จะมีเรือไปอิตาลีถ้าคุณอยากไปนะอีก3 วันก็พาลูกชายมากับเงิน 80,000 ปอนด์โอ้โหจะหาที่ไหนละ 80,000 พี่ฮัสซันเที่ยวหายืมเงินไปทั่วไม่ว่าจะเจ๊ทนายหรือลุงที่รู้จักแต่ก็ไม่มีใครมีในด้านของนายกจมูกโตก็ถูกเบื้องบนเรียกมาด่านอกจากจะเป็นนายกที่ห่วยแตกแล้วยังเห็นแก่ประโยชน์ส่วนตัวแถมทำให้รัฐบาลเสื่อมเสียสุดท้ายเลยโดนพักงานทำเอาลุงเนี่ยหัวใจแทบวายฮะพี่แกขอให้หลานช่วยช่วยลุงด้วยตาลิกแกต้องเป็นพยานให้ลุงว่าลุงไม่ผิดลุงเหรอที่นี่คุณไม่ใช่ลุงผมคุณเป็นนายกส่วนผมเป็นไอ้โง่อย่างที่คุณชอบเรียกอย่าไร้สาระนะเรื่องเล็กน้อยไม่ต้องพูดผมเคยมองว่าลุงเป็นฮีโร่แต่พอคุณทำลายผู้ชายคนหนึ่งกับครอบครัวเพื่อรักษาตำแหน่งตัวเองคุณก็ไม่ใช่ลุงผมอีกคุณมันนายกจมูกโต ด่าลุงตัวเองเสร็จพี่ตาริกก็แวะไปหาเจ๊ทนายที่บ้าน ไม่กี่ชั่วโมงผ่านไป เจ๊ก็รีบเอาเงินมาให้พี่ฮัสซันยืม พี่ฮัสซันก็ขอบคุณเจ๊และบอกลาพ่อแม่ก่อนจะเดินทางจากมา พี่แกพาลูกชายมารอขึ้นเรือกับเพื่อนร่วมทางคนอื่นๆ เจ้าหนูอาลีที่ไม่รู้อีโหนอีเหน่ก็ได้แต่ถามพ่อว่าจะไปที่ไหน เราจะไปประเทศอื่นกันลูก มันสวยไหมครับ สวยสิ สวยกว่าที่นี่เหรอ ไม่มีที่ไหนสวยไปกว่าที่นี่ งั้นเราจะเดินทางทำไมถ้าที่นี่สวยกว่า ขณะที่เดินคุยกันพี่ฮัสซันก็ร้องไห้ออกมา พี่แกไม่รู้เลยจริงๆ ว่าหนทางข้างหน้าจะเป็นยังไง จะรอดหรือจะตายในทะเลก็ไม่มีทางรู้ แล้วก่อนที่พี่ฮัสซันกับลูกชายจะขึ้นเรือ เจทนายก็พาพี่ตาริกมาหา พี่ริกเนี่ยแหละที่ให้เงินพี่ฮัสซัน พี่แกมาชวนให้พี่ฮัสซันอยู่ต่อเพื่อสู้คดีกับนายก ผมจะเป็นพยานให้ทั้งหมด ผมจะช่วยคุณเอง แล้วทำไมผมต้องเชื่อคุณ คราวก่อนที่ผมเชื่อคุณ คุณก็ทำชีวิตผมพัง คุณทำถูกแล้วที่ไม่เชื่อผม แต่ถามตัวเองสิทำไมผมปล่อยให้คุณมาที่นี่ แทนที่จะจับคุณ เพราะผมอยากให้คุณเชื่อไง ถ้าคุณจะไปทะเลอยู่นั่น แต่ถ้าคุณจะอยู่ ผมจะช่วยคุณ สุดท้ายพี่ฮัสซันก็ตัดสินใจที่จะอยู่และสู้เพื่อความยุติธรรมอีกครั้ง เราเล่นซ่อนแอบกันจบแล้วเหรอฮะพ่อ จบแล้วลูก เราไม่ต้องไปไหนแล้ว เราจะกลับบ้านไปหาปู่กับย่านะ พ่อบอกกับลูกชายตัวน้อยแล้วหนังก็จบลง เป็นไงคะกับหนังเรื่อง Are We Done Yet อาชญากรฟันน้ำนม เป็นหนังตลกที่แอบดราม่าเบาๆ คนขับแท็กซี่ฐานะยากจนต้องมาสู้กับคนมีอำนาจทวงความยุติธรรมให้ตัวเองและลูกชาย ที่ชีวิตต้องมาพังเพราะรัฐบาลห่วยแตก ใครชอบลองไปหาเรื่องเต็มดูได้ สุดท้ายก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe คอมเมนต์พูดคุยเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วย คลิปนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ